หมวย มาช่วยป้าเช็คสต็อกยาหน่อย
โอ้ป้า ค่อยเช็คพรุ่งนี้ไม่ได้หรอ
เช็คตอนนี้นี่แหละ จะได้โทรสั่งบริษัทเลย กว่าเขาจะมาส่งอีก นี่ไงไอแคร์พลัสเหลือแค่กล่องเดียว โทรสั่งให้ป้าเลยนะ
ค่ะ ไม่รับสายอ่ะป้า
สี่ทุ่ม
ฮัลโหลว่าไง
หมอไอแคลพัทจะหมดแล้วนะคะ ทำยังไงดีคะ
เออ เอางี้ เดี๋ยวอีกสามวันเนี่ยผมกลับจากกรุงเทพแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมไปสั่งให้
ไม่ทันนะหมอ อีกสามวันหมอนัดให้คนไข้มารับยาที่คลินิกนะ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดึกขนาดเนี้ยเขาคงจะรับสายเราอยู่หรอกป้า
ป้าก็ลืมดูเวลาไปเลย
เราจะทำไงอ่ะป้า
อืม
น่าจะมีที่สั่งได้ง่าย และสะดวกกว่านี้เนาะ
อืม
ลองกดดูก่อนค่ะ CMED Touch สั่งยาได้ง่ายง่ายแค่ปลายนิ้ว
เบอร์ detail ก็ไม่มี ทำไงดีเนี่ย
อยากสะดวกกดปุ่มนี้เลยค่ะ CMED Touch สั่งง่ายแค่ปลายนิ้ว
มาไงอ่ะ
ไวรัสปะเนี่ย
ลองกดดูก่อนค่ะ CMED Touch สั่งยาได้ง่ายง่ายแค่ปลายนิ้ว
ก็ลองดู
น้อง F เองค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการสั่งยาในรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้การสั่งยาไม่ยุ่งยากอีกต่อไปแอป CMED Touch คือแอปสั่งยาที่สามารถสั่งได้ทุกที่ทุกเวลา ว้าว สุดปังเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้น้อง F จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแอป CMED Touch ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อทุกคน add ไลน์ CMED Product แล้ว หน้าตาของแอปของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ซึ่งจะมีเมนูต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูโปรโมชั่น การสมัครสมาชิก การสั่งซื้อสินค้า ประวัติการซื้อ หรือใครสงสัยตรงไหนก็กดติดต่อเราได้เลย รวมถึงวิธีการใช้งาน หูย สะดวกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้การสั่งยาก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ หมดหน้าที่ของน้อง F แล้ว อย่าลืมนะคะ CMED Touch สั่งง่ายแค่ปลายนิ้ว